I want to grow up with you. Cliche to say, but it's true. Tell me you see me just as I see you.
สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับช่อง Pakumi Channel by Aun ค่ะ อันก็หายไปประมาณปีกว่าเลยนะคะ ปัจจุบันค่ะ อันก็ทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งในประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งเป็นพนักงาน full time เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำมาได้ปีกว่าแล้วค่ะ ชีวิตอันตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างลงตัวระดับหนึ่งเลยนะคะ อันก็จะมารีวิวตามหัวข้อตามนี้เลยค่ะ รีวิวการตั้งครรภ์เมืองนอกค่ะ ค่ะ ต้องเกริ่นก่อนนะคะว่าตอนที่อันกับแฟนอยู่ไทยเนี่ย เราตกลงกันไว้ค่ะว่าเราสองคนจะไม่มีลูกนะคะ เพราะว่ารายได้ของเรารวมกันก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น บวกลบนะคะ แล้วเราเนี่ยให้ความสำคัญกับการศึกษาค่อนข้างมาก เพราะมันสำคัญ ดังนั้นเราจึงคิดว่าการมีลูกคนหนึ่งเนี่ย ถ้าเราไม่สามารถส่งเขาเรียนอินเตอร์หรือ อี พี ได้เนี่ย มันก็คงไม่ดี เพราะว่าเราไม่อยากให้ลูกมีกำแพงด้านภาษาในอนาคตค่ะ เพราะว่าการแข่งขันเนี่ยมันค่อนข้างสูง ดังนั้นยิ่งพออันมาทำงานที่นิวซีแลนด์เนี่ย อันก็เห็นภาพชัดขึ้นนะ ว่าถ้าเราไม่มีกำแพงด้านภาษา ถ้าภาษาเราดีกว่านี้ บวกประสบการณ์การทำงานของเราเนี่ย อันเชื่อเลยว่าอันสามารถได้หางานทำที่ดีกว่านี้ แล้วก็ได้เงินที่ดีกว่านี้ค่ะ ด้วยเหตุผลเหล่านี้ค่ะ เราสองคนก็เลยคิดว่าไม่มีลูกดีกว่า เพราะว่าเราคงส่งเขาเรียนอินเตอร์หรือ อี พี ไม่ไหว มันจะตึงเกินไปกับรายรับของเราค่ะ พอโควิดมานะคะ อันก็กระทบค่อนข้างหนักค่ะ เพราะว่าอันเนี่ยทำงานสายการบินนะคะ ทำให้รายรับอันเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะเลย แล้วอันเนี่ยมีรายจ่ายทุกเดือนนะคะ ส่วนแฟนอันค่ะ ด้วยความที่เขาเคยเรียน และเคยทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ เขาได้เคยขอสัญชาตินิวซีแลนด์ไว้เมื่อนานมาแล้ว เขาก็เลยเป็นคนที่นู่นแล้วนะคะ อันก็เลยลองถามเขาดูค่ะว่า จะเป็นไปได้ไหมที่เราสองคนจะย้ายมาเริ่มต้นใหม่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ ซึ่งพอแฟนเขาโอเคตกลงยอมมานะคะ เราสองคนก็เลยได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่นิวซีแลนด์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอประมาณครึ่งปีค่ะ หลังจากที่ทำงานได้ครึ่งปีแล้วเนี่ยอันแฟนอันเขาก็คุยกับอันค่ะว่าเรามาพิจารณาเรื่องการมีลูกใหม่อีกครั้งหนึ่งไหม เพราะว่าเงื่อนไขต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ เงื่อนไขที่เราเคยมี เพราะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยมีลูกที่นี่นะคะ ลูกของเราเนี่ยก็จะได้เรียนฟรีค่ะ เรียนฟรีที่นี่ก็เข้ากับว่าลูกได้เรียนอินเตอร์ฟรีนะคะ ที่ประเทศนิวซีแลนด์ และบวกกับสวัสดิการของประเทศนี้แล้วเนี่ย ก็เลยทำให้เราสองคนค่ะตัดสินใจที่จะมีลูกที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะแชร์ประสบการณ์การตั้งครรภ์เมืองนอกนะคะ หลังจากที่เราสองคนเนี่ยตัดสินใจที่จะมีลูกกันแล้ว แล้วพอพบว่าประจำเดือนนะคะไม่มาตามรอบ เลยตัดสินใจไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาค่ะ พอตรวจครรภ์แล้วก็เลยพบว่าตั้งครรภ์แล้วค่ะ ทีนี้ step ต่อไปก็คือการนัดคุณหมอหรือที่เรียกว่า Family Doctor นะคะ พอเราเข้าไปพบหมอ คุณหมอเขาก็จะตรวจแล้วว่าเราตั้งครรภ์จริงไหม พอเราตั้งครรภ์จริงเนี่ย คุณหมอเขาก็จะแนะนำให้เราอัลตราซาวด์รอบแรก เพื่อเช็คว่าลูกเนี่ยอยู่ในตำแหน่งมดลูกที่ถูกต้องหรือไม่ ก็คือเพื่อเช็คว่าไม่ได้ท้องนอกมดลูกนั่นเองค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายของการพบแพทย์ในการตั้งครรภ์ก็คือฟรีหมดเลยนะคะ ยกเว้นค่าอัลตราซาวด์ ค่าราคาอัลตราซาวด์เนี่ยก็คือจ่ายเพิ่มเอง แล้วแต่คลินิกว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็ราคาของ Resident เนี่ยก็จะไม่เท่ากับราคาของคนทั่วไปนะคะ ซึ่งอันเป็น Resident แล้ว ดังนั้นค่าอัลตราซาวด์แต่ละครั้งของอันเนี่ยก็จะอยู่ที่ตีเป็นเงินไทยก็ไม่เกิน สองพัน บาทค่ะ ทีนี้อันก็ได้รับอัลตราซาวด์รอบแรกค่ะ ในสัปดาห์ที่อันตั้งครรภ์ได้ เจ็ด สัปดาห์นะคะ ซึ่งผลออกมาก็คือปกติดี ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ ทีนี้ต่อมา step ต่อมาหมอเขาก็จะเอ่อถามเราว่าเราอยากตรวจไหมว่าลูกเราเนี่ยจะเป็นปัญญาอ่อนไหม เป็นดาวน์ซินโดรมหรือเปล่านะคะ ก็คือหมอเขาก็จะนัดให้เราค่ะ อัลตราซาวด์รอบที่สอง ในสัปดาห์ที่ สิบสาม week ขึ้นไปค่ะ ซึ่งผล ผลตรวจออกมาก็คือปกติดีนะคะ เพราะว่าค่าเฉลี่ยของดาวน์ซินโดรมเนี่ย ถ้าเกิดเกิน สาม มิลเนี่ย เท่ากับว่าเด็กอะเป็นปัญญาอ่อน แต่ว่าค่าออกมาได้ หนึ่งจุดเก้า ก็ถือว่าปกติดีไม่มีปัญหาค่ะ ทีนี้ต่อมาพอเช็คแล้วลูกไม่ได้ผิดปกติอะไรนะคะ พอสัปดาห์ที่ สิบหก ขึ้นไปเนี่ย หมอเขาบอกว่าเราเนี่ยต้องเข้ามาฉีดวัคซีนกับพยาบาลค่ะ ซึ่งวัคซีนที่อันได้ฉีดไปแล้วนั้นก็จะมี สอง ตัวค่ะ ก็คือกันโรคไข้หวัดใหญ่นั่นเอง วัคซีนแรก วัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ แล้วก็อีกวัคซีนหนึ่งก็คือจะเป็นวัคซีน เอ่อ วัคซีนโรคไอกรนค่ะ สองตัวนี้สำคัญมาก เพื่อ เอ่อ ป้องกัน ปกป้องคุณแม่แล้วก็เด็กในท้องนะคะ ทีเนี้ยไอ้ช่วงระหว่างเนี้ยก็คือคุณหมอเขาก็จะมีให้ยาจำเป็นสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์มาด้วยนะคะ ทีนี้คุณหมอเขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ย เอ่อ หา midwife คือที่นี่เขาจะมี midwife ประจำตัวค่ะ หรือที่เรียกว่าคนผดุงครรภ์ คนทำคลอดให้เรานั่นเองค่ะ จะไม่ใช่เป็นคุณหมอประจำตัวที่ ที่เราดีลกับเขานะคะ จะคนละส่วนกัน ถ้าคนผดุงครรภ์ก็คือเขาจะทำเรื่องดูแลเราตั้งแต่ ตั้งแต่ท้องอยู่จนเรา จนเราคลอดไปแล้วนะคะ เขาก็จะมาเยี่ยมเราที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้อันก็ได้หา midwife ประจำตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ midwife เขาก็จะถามแล้วว่าเราต้องการอะไรเพิ่มเติมไหม มีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า อยากปรึกษาเรื่องอะไรเพิ่มเติมไหมที่ concern เกี่ยวกับการตั้งครรภ์เราก็สามารถถามเขาได้หมด รวมถึงการทำนัดอัลตราซาวด์ด้วย เพราะว่าครั้งต่อไปก็คือจะเป็นอัลตราซาวด์ครั้งที่สาม โดยที่นิวซีแลนด์นะคะ เขาจะแนะนำให้อัลตราซาวด์เพื่อถ้าเกิดกรณีอยากรู้เพศของลูกเนี่ย เขาจะแนะนำให้ตั้งครรภ์อายุสัปดาห์ ยี่สิบ สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะก็คือเป็นวันที่อันเนี่ยตั้งครรภ์ได้ ยี่สิบ สัปดาห์แล้ว แต่ว่านัดอัลตราซาวด์เนี่ยของอันได้ได้วันที่เอ่อสามสิบ ตุลาคมนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นช่วงที่อันเนี่ยตั้งครรภ์ได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ค่ะ อีกไม่นานอันก็จะได้รู้เพศลูกแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็คือถ้าเรามีปัญหาเรื่องสมมุติน้ำหนักตัวค่ะ น้ำหนักตัวไม่ได้มาตรฐานน้อยไปหรือมากไปเนี่ยเราก็ปรึกษา midwife ได้ เพราะว่าเขาสามารถนัดพวก nutrition นัดพวกอะไรที่แบบเป็นคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในการให้คำแนะนำปรึกษาเราได้ค่ะ แล้วต่อไปเนี่ยเขาก็จะนัดเราทุกๆ สี่ สัปดาห์นะคะ เพื่อมาเจอกับ midwife part ต่อไปเนี่ยจะไม่ใช่คุณหมอประจำตัวและแต่จะเป็น part เกี่ยวกับนัดผดุงครรภ์โดยตรงค่ะ เราก็จะมีเบอร์เขา ซึ่งผดุงครรภ์หน้าที่ของเขาเนี่ยเขาจะ standby ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เขาจะทำงานคู่กัน สอง คน เพื่อกรณีเราฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะช่วยเรา ก็จะมีคนคอยดูแลคอยให้คำปรึกษาเราค่ะ ก็คือรอบต่อไปอันก็ทำนัดกับ midwife เรียบร้อยแล้ว ก็คือจะเจอเขาในทุกๆ สี่ สัปดาห์นั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการรีวิวแชร์ประสบการณ์นะคะ part ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียของการมีลูกเมืองนอกค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของการมีลูกโตเมืองนอกค่ะ หลักๆก็จะเป็นสวัสดิการที่นิวซีแลนด์ค่ะ ก็คือข้อแรกเลยนะคะ เรามาพูดถึงข้อดีกันก่อนเนาะ ข้อหนึ่งก็คือลูกได้คลอดฟรีนะคะ อย่างที่แจ้งไปแล้วค่ะ ต่อไปก็คือข้อสองนะคะ ลูกจะได้พาสปอร์ตนิวซีแลนด์ตามพ่อและแม่นะคะ เมื่อลูกได้พาสปอร์ตนิวซีแลนด์เนี่ย เขาก็จะสามารถเดินทางท่องเที่ยวหรือไปทำงานได้หลากหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะ เพราะว่าฟรีวีซ่าเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งข้อสองเนี่ยก็จะลิงก์กับข้อสามค่ะ ข้อสามก็คือลูกเนี่ยจะได้สิทธิ์เรียนฟรีนะคะ เขาเรียนฟรีที่นี่ก็คือเขาก็จะไม่มีกำแพงด้านภาษาค่ะ เพราะว่าเขาจะได้เรียนแบบ native speaker เลย แล้วถ้าเกิดลูกเรียนจบมานะคะ ก็เท่ากับว่าเขาจะมีทั้งวุฒิการศึกษา รวมไปถึงพาสปอร์ตนิวซีแลนด์ค่ะ ดังนั้นเขาสามารถที่จะเลือกไปทำงานในประเทศอื่นๆได้ที่เขาต้องการค่ะ เช่น ยู เค ค่ะ อเมริกา หรือว่าออสเตรเลียค่ะ อันนี้แค่ตัวอย่างนะคะ ต่อมาค่ะก็คือข้อสี่ เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลค่ะ เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลตรงนี้นะคะ ต้องเกริ่นก่อนว่าเป็น เฉพาะกรณีสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่ ที่ตัดสินใจคนใดคนหนึ่งเนี่ยตัดสินใจออกมาเลี้ยงลูกเป็นแบบคุณพ่อหรือคุณแม่ full time นะคะทำให้กระทบรายรับในครอบครัวนะคะ รัฐบาลก็จะมีเงินช่วยเหลือตรงนี้ให้ อยู่คร่าวๆก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทต่ออาทิตย์ หนึ่งหมื่น บาทบวกลบต่ออาทิตย์นะคะ ขึ้นอยู่กับรายรับ ซึ่งรายรับถ้าสมมติว่าคุณรายรับเยอะ คุณก็อาจจะไม่ได้เงินช่วยเหลือตรงนี้นะคะ แต่ถ้าอันลองคำนวณคร่าวๆแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นกรณีของครอบครัวอันเนี่ยก็คือจะได้เงินช่วยเหลือตรงนี้อยู่นะคะ ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทบวกลบต่ออาทิตย์ค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่ห้าก็คือสิทธิสวัสดิการการรักษาพยาบาลฟรีค่ะ ซึ่งเป็นสิทธิพื้นฐานของคนประเทศนิวซีแลนด์อยู่แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือจะฟรีเลยนะคะสำหรับลูก ข้อสุดท้ายก็คือข้อหกค่ะ เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่านิวซีแลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่ เป็นหนึ่งในประเทศที่อากาศดีมากนะคะ และก็ยังมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงค่ะ โดยเฉพาะอย่างเช่นความปลอดภัยบนการใช้รถใช้ถนนนะคะ เพราะที่นี่เขาจะไม่ขับรถเร็ว จะมีกฎหมายที่ค่อนข้างเข้มงวดค่ะ รวมไปถึงอาชญากรรมต่ำด้วยนะคะ เมื่อเทียบกับประเทศอื่นค่ะ ทีนี้เราว่าไปถึงข้อดีแล้วนะคะ ก็ใช่ว่าจะไม่มีข้อเสียนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าข้อเสียมีอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะ ก็มาเริ่มที่ข้อเสียข้อแรกกันนะคะ ข้อหนึ่งก็คือ ลูกของคุณจะอ่อนภาษาไทยค่ะ เพราะว่าเขาเกิดและเติบโตที่เมืองนอกนะคะ ซึ่งใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก ดังนั้นเขาก็จะมองว่าภาษาไทยเนี่ยไม่จำเป็นสำหรับเขา เพราะต่อให้เขาเรียนจบ เขาก็คงหางานที่ใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานอยู่ดี เพราะเป็นภาษาสากลของโลกค่ะ ข้อสองนะคะ ก็คือเขาจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก เลยทำให้ดูเหมือนก้าวร้าว ไม่เคารพผู้ใหญ่ ไม่อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าเขาที่เมืองนอกเนี่ย ก็คือเขาจะให้ความสำคัญที่ว่าทุกคนเนี่ยมีความเท่าเทียมกัน ไม่ว่าคุณจะอายุมากหรือน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะลูกของคุณก็อาจจะดูเหมือนเหมือนก้าวร้าวในสายตาผู้ใหญ่ได้นะคะ ข้อสามค่ะ เขาก็จะไม่เข้าใจวัฒนธรรมของไทยนั่นเองค่ะ เพราะว่าเขาก็จะไม่รู้ว่าแบบขนบธรรมเนียมประเพณีไทยเป็นยังไง อย่างเช่นวันสำคัญทางศาสนา หรือวันสงกรานต์คืออะไรนะคะ เขาก็จะอิน วันสำคัญของสไตล์ฝรั่งนะคะ อย่างเช่นวันคริสต์มาสหรือวันฮาโลวีนนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะก็คือข้อสี่ ชีวิตหลังเรียนจบค่ะ ข้อนี้นี่ถือว่าแล้วแต่มุมมองของพ่อแม่แต่ละคนแล้วกันนะคะว่าเอ่อจะมองเป็นข้อดีหรือข้อเสีย เพราะว่าชีวิตหลังเรียนจบเนี่ย เมื่อฝรั่งเขาเรียนจบเนี่ย เอ่อเขาจะให้ลูกอะออกไปใช้ชีวิตของตัวเองค่ะ หรือบางครอบครัวอาจจะให้ลูกเป็นคนเลือกเองนะคะ ว่าเลือกที่จะอยู่ต่อกับพ่อแม่ไหม หรือว่าจะเลือกออกไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวเอง หางานทำด้วยตัวเอง ซึ่งเขามีสิทธิ์เลือกตรงนี้นะคะ ดังนั้นพ่อแม่ที่อยากคาดหวังที่จะให้ลูกเนี่ยอยู่กับเราด้วยกันเนี่ย ก็อาจจะเสียใจหรืออาจจะผิดหวังได้นะคะ เพราะว่าลูกเขาอาจจะเลือกไปทำงานประเทศอื่นเลยก็ได้ ข้อนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งข้อเสียค่ะสำหรับครอบครัวที่ต้องการให้ลูกอยู่ด้วยนะคะ ก็นี่ก็คือข้อสรุปของข้อดีข้อเสียที่สรุปมาให้ฟังนะคะ ทีนี้ก็ถ้าใครค่ะมีคำถามอะไร หรือต้องการให้อันทำคลิปเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วอันก็จะมาอัปเดตคลิปให้เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้อันก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย